หลังอ่ะ ช่วงหลังนี่นนท์เข้าที่มุมบ่อยเพราะอะไรเพราะว่าเสี่ยแขกรับให้หน้าที่มาแล้วเหรอนี่เหรอ
ก็ ใช่ครับหน้าที่ก็คือลูกพี่ส่งมาให้มาคอยแก้เกมกับน้องๆครับแล้วก็คอยบอกครับผม
ตอนนี้หน้าที่หลักๆมีอะไรบ้างเพราะที่ค่ายก็ช่วยแก้เกมอยู่ที่ค่ายเลย
ที่ค่ายก็ มีซ้อมด้วยมีล่อเป้าด้วยครับทุกอย่างครับก็ช่วยอะไรช่วยได้ก็ช่วยครับผม
ถ้า100%นี่เป็นนนท์สักกี่เปอร์เซ็นต์ลูกพี่ก็ยังแก้เกมอยู่ใช่ไหม
ช่วยลูกพี่ช่วยตลอดครับ
อ่า
ลูกพี่จะช่วยลูกพี่จะแก้เกมก่อนขั้นต้นลูกพี่จะแก้เกมแล้วก็จะเรียกให้ผมกับประกรณ์แล้วก็พวกพี่ๆหลายคนขึ้นไปช่วยครับ
แต่ช่วงหลังบทบาทของนนท์เนี่ย มาอยู่ที่มุมเวทีมากขึ้น
มันอาจจะมีส่วนเพราะว่าผม ไม่มีหนึ่งเลยไม่มีรายการด้วยและสองเลยเราเป็นรุ่นพี่ด้วยเราก็คนไหนที่เราแบบ เชื่อฟังหรือว่าเงี้ยเราก็ช่วยเต็มที่ครับ
มาอยู่ที่มุมเนี่ยที่มาแบบหลักๆที่มาแก้เกมเนี่ยกี่เดือนแล้ว
ก็ทุกเดือนแหละพี่เพราะมวยถ้า
ไม่ทำหน้าที่นี่มากี่เดือนแล้ว
ก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จแหละครับตั้งแต่ต่อยกับพี่สามเอเสร็จนะครับ
อ๋อเฮ้ยมันตั้งแต่เดือนไหนจำเดือนไม่ได้แล้ว
ใช่ครับก็มันพอเราต่อยเสร็จเราไม่มีรายการเราบาดเจ็บก็
ตั้งแต่เดือนไหนจำเดือนไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหมือนกันพี่
ก็แต่ต่อยกับ 3A เสร็จก็จะเห็นพระจันทร์ฉายมาที่มุมมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่มีรายการแล้วเราก็คอยช่วยลูกพี่
เซียนมวยหูก็จะเริ่มพากมากขึ้นว่าพระจันทร์ฉายอยู่ที่มุมคอยแก้เกมให้ และมวยที่แก้ไว้ก็จะเป็นมวยฝีมือเคยได้ยินไหม
ก็เคย ได้ยินครับว่าเขาบอกว่าถ้าผมเข้าไปพระเจ้าฉายไปที่มุมเนี่ยความเชื่อถือมันจะดีอะไร
นั่นเลยดิ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ
แล้วก็มักจะทำให้มวยเนี่ยแก้เกมกลับมาได้แบบดีตลอด
มันก็ต้องอยู่ที่ตัวมวยด้วยว่าเราแก้เกมแล้วเขาทำได้หรือเปล่า
คนแรกคือใครจำได้ไหมนักมวยคนแรกที่เราเข้าไปที่มุม
ที่ผมเข้าไปที่มุมน่าจะเป็นฝนพันล้านกับเพชรพันล้านที่ไว้ต่อยบุรีรัมย์ครับ
ผลพันล้านเป็นพันล้าน
แล้วก็มีสมิงดำ ที่ต่อยกับรณชัยครับ
อ่า
แล้วก็มีเจ้าศิวกรที่ต่อยอ้อมน้อยครับ
ไฟไหนประทับใจที่สุดที่ทำให้มวยจากเป็นรองกลับมาเป็นต่อชนะอะไรอีก
หนึ่งเลยมีเจ้า วันนั้นนะมีเพชรสีหม้อไอหรือว่าเพชรพันล้านใหม่แล้วก็ คือทุกคนในที่นั้นเราดีใจหมด
วันนั้นมันเป็นยังไงบ้างเกมเพชรสีหมอกเล่าให้ฟังหน่อย
คือ มวยเนี่ย3 ยกเนี่ยเราสูสีเราดูมาวัดกันยก4แล้วคู่ต่อสู้เขามีคือยก3เนี่ย ปลายยกเนี่ย เราไปตั้งแขนสู้เขาแต่เราตีไม่ได้แต่คือแขนเราได้เปรียบยก4ผมก็ได้บอกลูกพี่ก็ได้โทรสั่งมาว่านนท์ว่าอย่าให้ปั้มให้ผลักผมก็ได้บอกว่ายกนี้อย่าไปปั้มนะใช้หมัดหน้าแทกแล้วก็ตั้งแล้วผลักเตะไปออกข้างพลิกออกข้างแล้วก็เตะผลสุดท้ายน้องทำได้อย่างที่เราแก้เกมคือคนข้างล่างจะมองเห็นชัดกว่าคนข้างบนครับ
เขาก็เลยสู้พบว่าเฮ้ยแก้เกมไฟนั้นเนี่ยเพราะว่าเพชรสีหมอกหายไปนานด้วยชนะใครตอนนั้น
ไอเพชรผู้ไทยหรือเปล่าครับ
ที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
นะไฟนั้นก็เกิดจากการแก้เกมจากที่ตกเป็นรองเลย หลายๆอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็กลับมาชนะได้แล้วมีไฟไหนที่ประทับใจตอนที่อยู่ที่มุมนะ
ก็มีฉัตรเพชรครับ ฉัตรเพชรที่ต่อยอ้อมน้อยครับที่ชนะน็อกครับ
อ่า อ่า
ไฟก่อนที่ว่าจะชนะไฟนี้ครับอีกไฟครับที่ต่อยกับไอยอดขุนพลหรืออะไรนะครับ
ยอดขุนพลหรือว่าต่อยกับรักสมหมาย
พี่ ใช่ครับ ไม่ก่อนครับก่อนรักสมหมายครับ
ก็เป็นยอดขุนพล
ใช่ครับ
มวยที่อายุมากกว่า
ใช่ครับวันไฟนั้นผมทำไปก็ ให้ออกข้างต่อยนิ่งมากครับนิ่งต่อยดีมากมีการเก็บอาวุธนิ่งมากครับ ก็
ไฟนั้นออกไปแล้วมีคนชื่นชมว่าน้องต่อยนิ่งมาก
ใช่ ใช่มันนิ่ง
แล้วมีคนชมว่าอะไรอีกไหม
ก็ เขาก็บอกน้องครับลูกพงลูกเสกคงในแข่งสจอะไรเงี้ยเขาบอกว่า น้องต่อยดีต่อยนิ่งมากไฟนี้เลือกอาวุธไม่มั่วคือไม่มั่วครับคือจะน็อกเราไม่ได้เข้าไปมั่วคือเราเลือกเอา
ซึ่งทุกอย่างอยู่ในการสั่งเกมของเราแล้วก็การที่เราเตรียมไป
กับเสร็จใช่ครับ
ถือว่าเราเป็นบทบาทของผู้ปิดทองหลังพระอีกหนึ่งคนในวันนั้นนะ
สั่งเกมกับลูกพี่ครับ ก็ ใช่ครับมันก็ มันแล้วแต่คนจะคิดนะพี่ เพราะว่าตัวเราเองเราไม่เคยไปพูดแล้วว่าเฮ้ยนี่กูซ้อมมากูทำมาคือเราไม่เคยพูดแล้วครับ
แล้วบทบาทของการเป็นครูมวยเป็นยังไงบ้างคิดไหมว่าวันหนึ่งตัวเองจะมาต้องแก้เกมที่มุมหรือว่าอะไรเคยคิดไหม
มันทุกวันนี้เราก็เหมือนกับเราก็มีส่วนหนึ่งกับนักมวยในค่ายพี่เพราะว่า
เคยคิดไหมว่าจะมาเป็นบทบาทแบบนี้
ก็ ชีวิตเรามันอยู่กับมวยมานาน20 กว่าปีอะพี่เราประคองไปไหนไม่ได้ครับ
แล้ววางเกมไว้ด้วยเพราะเราเป็นมวยสมองอยู่แล้ว
ใช่เราเป็นมวยฝีมืออยู่แล้วเราก็น่าจะรู้เกมดีกว่า
อนาคตก็อยากไปเป็นครูมวยต่างประเทศไหมหรืออยากเปิดยิม
ก็ถ้ามีโอกาสก็ต้องดูครับต้องดูแต่ใจจริงอยากเปิดยิมเพราะว่าเราไปต่างประเทศก็จริงเงินเดือนก็จริงครับแต่ว่ามันห่างไกลจากครอบครัวเรา
นะฮะแต่ถ้าเปิดยิมได้อยู่กับครอบครัวด้วยที่เมืองไทย
บางทีเราก็ ใช่อยู่อย่างน้อยเราก็ถึงเราจะไม่อยู่ด้วยกันนะมันก็อยู่ใกล้กันไงครับ
แล้วก็ทำมวยออกไป
ใช่ครับอาจจะเป็น
อาจจะเป็น PK สาขา2เป็น
ใช่ครับ
พระจันทร์ฉาย PK หรืออะไรก็ว่าไป
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ก็มวยพระจันทร์ฉายทำออกไปถ้าอนาคตมียิมก็จะเป็นมวยฝีมือแบบพระจันทร์ฉายเหมือนสไตล์เดียวกัน
ก็ มันก็ มันเราจะไปปรับเปลี่ยนเป็นฝีมือหมดไม่ได้พี่มันต้องอยู่รูปเกมว่านักมวยตอนเนี้ยถนัดแบบไหน
อ่าฮะ
ชกแบบไหน
อือฮึ
แล้วเราค่อยมาแก้จุดบอดว่าเขาบอดตรงไหน แล้วก็มันต้องมาดูมันหลายอย่างพี่มันต้องมาดู
อ้าวแล้วมวยที่ไม่ใช่ฝีมือที่แบบของ PK ที่ไปชกเราแก้ยังไงเพราะเราไม่ได้ฝีมือเหมือนเรา
อย่างเพชรสี่อย่างเพชรพันล้านเงี้ยเป็นมวยหมัดเตะแต่หมัดเตะขาเมื่อก่อนอยู่โรงเรียนกีฬาโคราชใช่ไหมครับ
อ่า
เป็นมวยแต่หมัดเตะขาแล้วก็เขามีลูกหนักอยู่แล้ว แต่เขาไม่ค่อยบังอาวุธ
อ่า
ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเราไม่คือเรามาเติมคือให้บังอาวุธเพื่อที่จะให้เจ็บตัวน้อยที่สุด
อ่าฮะ
เรามีลูกหนักอยู่แล้วเขาก็ต้องกลัวเราอยู่แล้ว
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นมวยสไตล์ไหนเราก็ใช้กลยุทธ์ในการแก้เอา
ใช่เรา
จากประสบการณ์มวยของเรา
คือใช่คือเราแก้เกมต่อเกมเราแก้ลูกเก่งของเขาดีกว่ามากกว่าประมาณนี้
เพราะว่าบนเวทีเรามักจะแก้เกมด้วยตัวเองอยู่แล้ว
แล้วใช่แล้วอย่างมันอยู่ที่ตัวนักมวยด้วยว่าจะแก้ไขเฉพาะหน้าได้เองบ้างหรือเปล่าเพราะว่ามัวแต่
ส่วนหนึ่งก็มาจากเราสั่ง
ใช่ส่วนหนึ่งมันก็มาจากเราด้วยจากลูกพี่ด้วยแต่ที่สำคัญเลยมันอยู่ที่ตัวนักมวยด้วยว่าจะแก้เกมเฉพาะหน้าเวทีได้มากเก่งน้อยแค่ไหนครับ
แสดงว่าตอนนี้ความฝันเรื่องของการทำบ่อนไม่ใช่บ่อนทำ
ฟาร์มไก่
ฟาร์มมวยไอ้ฟาร์ม สนามไก่ชนอย่างเงี้ย
ยิมมวย
ก็อาจจะหายไปแล้วอาจจะเป็นยิมมวยขึ้นมาแทนอย่างนี้เหรอ
มันแล้วแต่จังหวะครับพี่เราคืออย่างแรกเลยอ่ะที่ผมตั้งไว้คืออยากได้บ้าน บ้านเสร็จปุ๊บค่อยมาทำยิมมวย
เออ
และยิมมวยอยู่ข้างหน้า ฟาร์มไก่จะอยู่ข้างหลัง
เออ
อาจจะทำเป็นทะลุทางทะลุกันเลยประมาณนั้น
ทุกอย่างควบคู่กันเพราะเราชอบทั้งสองอย่าง
ใช่เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราแบบเรารักเราชอบอยู่แล้วเราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อืม
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ